สวัสดีครับ อันผู้เฒ่าเล่นเกมเด้อ อันถ้ามีเสียงรบกวน อิหยังนี่ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ผู้เฒ่าอยู่กะกลางวัน มีกลางคืนที่กลับมาห้องพักนี่ จังจะได้เล่นนะครับ นี่ก็เสียเวลากับการเซตรับรางวัลช่วงซีซั่นใหม่ซีซั่นที่5เด้อ อันนี้เขาก็เป็นอาวุธที่เขา ให้ปลอบใจนะครับ ช่วงต้นซีซั่นซื่อๆแหละ เขาก็ให้มา แต่ผมก็เลือก ชุดนี้มานะครับ SKS นะครับ เพราะว่าผมมักหลายก็บอกนี่คือที่ชอบจริงคือ อันดับแรกนะ มันให้นี่มาเลยอ่ะ ให้ อันนี้เข้ามาเลย ไปครับ เราไม่รู้ว่า โอ้โห เสียงยิงกันแล้วครับ แต่เพื่อนเราก็รู้สึกว่าสิ มอนคักครับ บนเสาโอ้ยเฮ้ย โอ้โห โอ้โห สี่ โอ้โห เกือบช่วยไม่ทันครับ ก็ยังดีครับที่ได้ยิงไปหนึ่งนัดครับ แสดงว่าไม่ได้มีคนเดียวอยู่แถวนี้แน่นอนครับ จงพึงระวังครับ ผมอยากมาสิย้อนสอนมาทางหลังเฮานี่นะ ทางดีๆผมแล่นไปหาหมู่ผมดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยจั่งใดวะเฮ้ย เสียงหมูหรือเสียงอัน เพชฌฆาตนักข่าวะ ชักเริ่มบ่มั่นใจแล้วเว้ย ประมาทไม่ได้ครับ เพิ่งได้ปืนใหม่ๆ ปืนมาใหม่ แต่มาตายตั้งแต่ต้นๆก็ไม่ไหวครับพี่น้อง บอกตรงก็เสียดายครับ ออกตัวแรงก็อันตรายครับ ออกตัวแรงก็อันตราย ก็ค่อยว่ากันไปเลยพี่น้อง ไอ้ขอเก็บจักหน่อยเด้ออีหล่ะ เพราะว่าเฮาก็ยิงตัวจักหนึ่งนัดเด้ตะกี้ ผู้ส้มเป็นพยานเด้อ ผู้ส้มเป็นพยานเด้อ จะถือว่าเฮาบ่ได้มีส่วนร่วม พวงกุญแจก็ยังดีครับ เก็บมา เดี๋ยวก่อนนะครับ ขึ้นไปตามก่อนครับ เพื่อนอยู่ฝั่งนี้ เราก็เข้าไปฝั่งนี้ดีกว่าครับ แลนอยู่หน่อยเดียวคือเมื่อยง่ายแต่หมู่เอ้ย ตอนนี้เก็บอะไรได้เก็บไปก่อนนะครับ ก่อนที่จะไม่ได้เก็บนะครับ แน่บักกะนี่มึงแอบเขามาเอาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เบ้ยเนียนจิบเนาะมึงเนาะ เว้อ กูน้ำแน่ไปยัง โอ้ ที่เราค้ายังเป็นกันกินเฮ้ย กูใจดำแท้ ยาวดีกว่าเว้ยวีเถอะเว้ย เข้าว่า เดี๋ยวเช็คไว้ก่อนครับ ทีมงานของเรานั้นสรุปแล้วอยู่แค่2คนตรงนี้ครับ ไอ้นู่นไปแล้วครับเตลิดไปด้านข้างแล้วครับไปนู่นเลยครับยาวแล้วครับดิ่งเลยครับ เอาไงดีวะ ขาไปพุ่นดีกว่าเว้ย อยู่บนนั้นที่มีของเว้ย เอา ยังมีเสียงครับแสดงว่า พวกไปเก็บหรือยังไงก็ไม่ทราบนะครับ แต่ที่รู้ว่ามีเสียงนะครับตะกี้นี้ ว่าเจ้าคือไข่กระเป๋าข่อยไปหน่อยแจ้ทีมงาน โอ้เดี๋ยว อย่าฝ่า หลบมานี่หน่อยนะครับไอ้กล้องไอ้ตัว ถ่ายวิดีโอนะ ตะกี้ได้ยินเสียงแล้วนะ
Squad 1, what's the situation?
ความตายอยู่ไกลๆแค่ปลายจมูกครับพี่น้อง นั่น จะเจอหมูเฮาหรือเปล่าบ่แน่ใจเด้อ แต่ที่รู้เอาเพื่อเรายังอยู่เว้ย เอา บักค่ำเป็นหยังล่ะบักค่ำ คือมานอนตรงพี่ละบักหลา บ่แม่นเมาเหล้าขาวบ่เมื่อคืนนี่กินเด็กโพดบ่ เอา มา จั่งใดก็ เดี๋ยวสิเบิ่งปืนให้เด้อ หาลุงขายได้ ไปแล้วครับเพื่อน แล้วก็ ไม่มีใครแล้วครับต่างคนต่าง แตกหน่อกันไปคนละทางครับ โอ้ย ก็ยังไงเนาะกระเป๋ากระใบหน่อยกระจิตริดเว้ยโอ้ย รู้สึกว่างานนี้จะโชว์เดี่ยวกันหมดนะครับ ไม่มีใครสนใจใครครับ เอาที่ของ ไม่มีค่านะครับ ประมาณเท่าไหร่เอ่ย มีราคาอยู่นะ เครื่องดื่มครับ โอเคครับ ว่าจะไปขึ้นข้างบนแล้วครับ เพราะว่าของมันเต็ม กระเป๋าที่เขาเซ็ตมาให้มันน้อยครับ อ่ะ ไปเถอะ เอาให้รอดก่อนเถอะ อย่าไปไอ้นี่มากมายนะ ปืนนี่คือ ดีกว่าจะเราจะปล่อยให้ช่องวนว่างนะครับ ก็คือ เอาไปด้วย รู้สึกเพื่อนๆ จะไปนู่นหมดเลยนะครับ ซี่
Clear the area.
สองนัด ผมไม่แน่ใจว่ามีอีกหรือเปล่าครับ แต่ก็คือ นอนก่อน เอาจะโดดทำไมครับ มึงสิโดดที่ยังบักลา อยากให้เขาหูว่ามึงอยู่นี่ โอ้ย บักคามึง กูซาเงียบๆมึงก็ที่เฮ็ดให้กูตื่นเต้นอีกตายห่าง
Don't be a target!
เฮ้ยเฮ้ย ไปแล้ว
HQ, we got trouble here.
Raise threat level.
โอ้ตะกี้ พวกมาส่องนะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่า เอางี้ดีกว่าครับ ผมจะเริ่ม
Command, raise threat level.
ไม่รู้นะครับ ว่า โอ้ย ลูกปืนหมด พี่น้อง
Gear check. Thumbs out your asses.
โอ้โห ตายตายกูตาย ตายตายกระสุนเบิดเฮ้ย โอ้อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้ากระสุนเบิดอีนี้ ตกลง คนเดียวพอนะ อีกคนเดียวพอนะ อีกคนเดียวพอนะ โอ้เลือดไหลอีกแล้วครับบาดเจ็บครับ
Open fire! For Kimona!
บาดเจ็บเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่บาดเจ็บนะครับผมนี่ โอ้ยังไม่ได้เคลียร์กันเลยครับ ไม่รู้ตายเปล่า โอ้อยู่นู่นอีกคนหนึ่งกู ใช่ไหม ผมว่าทางที่ดีเข้าไปซ้ำดีกว่าครับพี่น้อง โอ้กระสุนก็ยิ่งมีจำกัดครับ อ๋อ เขามาตายตรงนี้นะครับ โอ้ทหารรัฐนี้ก็ อันตรายครับพี่น้อง ปืน ตอนนี้ปืนเราเอาไปไม่ได้ครับ สเตอร์ไม่สำคัญมากครับ ไอ้นี่2ชิ้น กระเป๋าก็เขาก็ใบเล็กนิดเดียวครับ <laughs> ใบไม่ได้ห่างกันเลย นิดเดียว นี่อยากได้ยา เอาไปก็เอาไป ระวังปืนไอ้นี่อ่ะ ไม่เว้ย จะ บอกได้เลยว่าทหารเขาล็อตนี้ ครับ มาพร้อมอาวุธปืนกลครับ คือพูดง่าย ไม่ธรรมดาครับ อัพขึ้นตาม ไม่มีใครใส่หมวกสักคนพี่น้องเอ้ย เอาปืนรุ่นนี้ดีกว่า นะฮะ ผมว่ารุ่นนี้จะคุ้มกว่า ไม่มีช่องแล้วครับ เราก็อยากเอาไปเยอะๆแต่มันก็ได้แค่นี้แหละครับ เอ้ากระเป๋าใบนี้ใบใหญ่กว่าพี่น้อง ถ่ายเทสมบัติครับ กระเป๋าไอ้เจ้านี่ ใบใหญ่กว่าพี่ โอ้ อันลุงขอยืมมาเด้อ โตหายมาหมดแล้วจะไปเอาคืนเด้อ โอ้ย หามึง กระสุน เอายังลงมาเนาะนี่ ให้มันมีช่องกระสุนแน่ว่าซั่นเนาะ เอาละเพื่อเป็นกระสุนอันนี้เดียวกัน กระสุนเดียวกันครับ ไป ตะกี้ก็เราสิเก็บสมบัติวันนี้ ยังพอท่านได้เก็บอีกนะครับ ผมก็เสียวครับ หลังจากที่ กำลังจะค้น ไม่แน่ใจเราแมกกาซีนอันเดียวกันแล้วโอ้ยใช้ได้ครับพี่น้องเอาละ ในเมื่อมันได้ใช่ไหม เราต้องตัดสินใจแล้วว่าจะเอาอะไรไว้ตรงไหนอันนี้ บอกได้เลยว่าของตัวนี้นะครับ กินนี้ไปก่อนนะครับ ย้ายของจากข้างบนลงมาข้างล่างครับ แล้วก็ตัวไหนที่ไม่น่าจะแพงมาก ตัวนี้ครับ คือชั่วโมงนี้กับเพื่อนไม่มีอะไรแล้วนะครับเพราะว่า เพื่อนเราก็ วิ่งป่าราบไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ทิ้งให้เราต้อง โอ้อะไรไม่รู้นะครับ แต่ผมว่าน่าจะมีมูลค่า เอา เฮ้ย หายแล้ว หมดแม็กครับ นี่ก่อน จนได้ ครับบาดเจ็บอีกแล้วครับ ได้ยินเสียงกุจุบกุจุบมา โอ้โห เอาเรื่องครับพี่น้อง กระสุนก็ออกไวมากครับ โอ้โห นี่ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนแล้วครับพี่น้อง คราวนี้ ต้องปืน หลักที่เขาให้มาแล้วครับ จนได้พี่น้อง ยิงไม่โดนตำแหน่งสำคัญก็เสร็จครับ โอ้โห ดีนะเป็นจุดที่ทีมงานให้ฟรีมา รู้สึกว่าพอเปลี่ยนซีซั่นนี่รู้สึกว่ารุนแรงครับ ตลกบอกเลยครับพี่น้อง เริ่มขำเลยเจ็บหลายโอ้ ผู้กำจัด ยิงไป บอกเขาครับบอกเขาหนังเหนียวครับพี่แกหนังเหนียว อ่ะดีใจครับเบิร์ดเดอร์ รอดไปได้ <laughs> คลิปนี้นะครับไม่ได้ประสบความสำเร็จแต่ก็ ให้ดูกันว่าซีซั่นใหม่เนี่ยมันก็ทั้งตัว บอทก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ก็คือเอาเรื่องพี่น้อง บอกกง บาดเจ็บครับรักษาตัวนิดนึงครับผม ต้องการน้ำดื่มอีกแล้วครับ ครับว่าพี่น้อง อย่างน้อขึ้นสัญลักษณ์อย่างไรเจ้า โอ้ อัน ฉายาหรือยังครับผมก็บ่ได้ใจหรอกเรื่องว่าอย่าง ก็ว่ากันไป โอเคครับคลิปนี้ ดูไปก่อนนะครับอันนี้อาวุธที่ทีมงานเขาแจกเด้อ ก็ยังพอทำใจได้อยู่ อ่ะเดี๋ยวพบกันกับคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเลยครับสวัสดีครับ